เอออยู่ที่คนหมู่มากพูด อะไรให้เกียรติคนอื่นนะครับไอสัตว์หมออย่างนี้ดิว่าไหนพูดคำหยาบแบนอะไรเงี้ยไป
นะครับผมให้ พูดเพราะๆนะครับพูดเพราะๆเด้อ
พี่ปุ๋ยค่ะ
เออพูดเพราะพูดเพราะพอการแบบหัวหน้าสั่งมาหัวหน้าสั่งมาพูดเพราะ
วันนี้นะครับผมพี่ก็ต้องแบบมาอำลาแคนวัดดวงแล้วนะครับ <laughs> เป็นวันที่แบบพี่ค่อนข้างจะเสียใจมากๆเลยนะที่จะต้องมาบอกน้องๆ เอฟ ซี แป๋มวัดดวงทุกคนนะครับว่า วัดดวงได้ ปิดแคนไปสองแคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดดวงโบบะวัดดวงนมผงนะครับวันนี้เราก็เลยแบบมาทำกิจกรรม อำลาแคนนะครับโดยให้คนที่อยู่ในแคนนะครับล้อมรอบเป็นวงกลมใส่ชุดสีแดงเชิงนักแข่งไว้นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนคนที่แบบเขาจะออกแคนไปนะครับผม เป็นชุดสีขาวที่อยู่กลางวงนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังบรรยากาศใน Discord กันดูครับ
วงจะมาแล้วเฮ้ย
อ้าว
จะกดโคโน่ทำไมเนี่ย
ใคร
ใครวางโทรศัพท์พวกมึงก็มือเนาะ
ใครมากดโคโน่เนาะ
เฮ้ยเขาต่อยแล้วเขาต่อยแล้วเขาต่อยแจก
เอาเลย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 วงจะมาแล้วเนี่ย
ก็แบบว่าบรรยากาศในดิสนี่ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายกันเลยนะครับก็ต้องขอบคุณมิตรภาพดีๆของทุกคนนะฮะทุกแคนทุกคนก็น่ารักมากเลยนะครับที่แบบให้ความร่วมมือร่วมกิจกรรมส่งทัวร์ ตลอดมานะครับส่วนใครที่อยู่ต่อก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็วัดดวงก็เหลือแค่สองสาขานะครับอาจจะแบบไม่เหลือพื้นที่เยอะมากเท่าไหร่นะครับให้คนอยู่ได้ทุกคนหรือคนใหม่เข้ามาก็อาจจะแบบนานๆทีได้มีคนใหม่เข้ามานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ อำลาลูกแคนนะครับผม สองสาขาที่ต้องจากกันไปนะครับ โอเคนะครับน้องๆตอนนี้ก็เป็นแบบกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับผมที่น้องๆเขาจะแบบมารวมตัวกันถ่ายรูปนะครับหลังจากถ่ายรูปเสร็จจะแบบเปิดให้ยิงกันแบบฟรีสไตล์เลยเพราะฉะนั้นพี่ก็จะไปแกล้งน้องๆในแคนส่งท้ายหน่อยละกันไอ้แปมก็จะเอาปืนไปสาดยิงหน่อยละกันนะครับ <laughs> ต้องก็บอกเลยพี่จะยิงรวดไปหมดนี่เลยนะครับเดี๋ยวเรารอโอกาสดีๆแล้วเราก็จะไล่ยิงนะครับผมโอเคตอนนี้เรารอก่อนนะครับผมไป
A few moments later.
โอเคครับ
อ้าวเฮ้ย
โอ้คนดูได้เวลาดีงามยามดีแล้วคนดู
กูนึกว่าแข่งกีฬา
พี่ปอมแปมยิงแล้วป่ะ
เหลี่ยมแม่งโคตรเหลี่ยมอ่ะ
เออ
<laughs> เฮ้ยตกอ่ะ
เขาเขาเล่นไปแล้วนะเขาได้ทำเสร็จแล้วเขาเล่นเหลี่ยม
ตกตายอุ้ยอุ้ย
มาดิ
อุ้ย
มาดิ มาดิ มาดิ
อ้าวไอ้เหี้ยตอนต่อยทีเดียวหายหมดเลย
มาดิ มาดิ ดิ มา พร้อม มา
ก็สรุปเลยนะครับวัดดวงตอนนี้ก็เหลือแค่สองสาขาเท่านั้นนะครับก็คือสาขาที่พี่อยู่แคนวัดดวงปกติเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสาขาก็คือวัดดวงยืนหนึ่งนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแคนไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกระชับมิตรหรือการ test clan ถ้าเปิดรับ test เมื่อไหร่ก็มาติดตามได้ที่เพจแคนวัดดวงเลยนะครับเนี่ยฮะก็จะลงอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับแคนก็ฝากมาติดตามกันได้นะครับคุณดูสำหรับน้องๆคนไหนนะฮะที่อยากจะเข้าแคนวัดดวงก็ลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยว่าทำไมอยากเข้าแคนวัดดวงฮะเพราะเหตุผลอะไรเอ่ยเดี๋ยวพี่จะมานั่งดูคลิปส่งท้ายหน่อยละกันนะครับว่าพี่เคยทำคลิปไหนกับน้องๆในแคนกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะคนดูฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกพี่ด้วยนะครับ